Rie สาวน้อยโอตาคุหน้าง่วงตัวละครเรท R หาง่ายใช้งานดี แถมหน้าอกใหญ่ ต้นขา
Damn, boy, he's thick, boy.
แม่ สงสัยน้องจะไม่ใช่เรท R ธรรมดาซะแล้ว ส่วนอีกมุมเรามี Shiki อาเจขี้เมาเรท เอส เอส อาร์ หน้าอกแผ่นกระดาน ชอบเมาค้าง มิหนำซ้ำ ยังต้องเปย์เพื่อให้เข้าทีมอีก เอาแล้วล่ะ แบบนี้ใครกันแน่เนี่ยที่มันคุ้มค่าที่จะน่าปั้น คนหนึ่งใหญ่ คนหนึ่งเล็ก เรามาดูความสามารถของทั้งสองกันดีกว่านะครับ เรามาเริ่มกันที่ Rie สาวแว่นโอตาคุหน้าอื่น Rie นะครับจะมี cost อยู่ที่ สิบสาม passive ของเธอ Silver Dragon ป้องกันความเสียหายถึงตายหนึ่งครั้ง และเมื่อ สาม ดาว จะโจมตีศัตรูคลาส Guardian แรงขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ท่าไม้ตาย Lost Pulse สุ่มโจมตีศัตรูทั้งหมด สาม เป้าหมายพร้อมกัน สร้างความเสียหาย สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด Frenzy สร้างความเสียหายเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้เป้าหมายติด stun หนึ่ง turn แต่ว่าเลือดของ Rie จะลดเหลือ หนึ่ง ท่าพิเศษ Intercept สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มเลือดให้ Rie สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือดทั้งหมด ข้อดีของ Rie ปั้นง่าย ใช้ของน้อย damage รุนแรงเมื่อติด Frenzy โจมตีได้ถึง สาม เป้าหมายพร้อมกัน มีอมตะหนึ่งครั้ง เมื่อโดนชุบชีวิตจะได้ buff อมตะกลับคืนมา ข้อเสียของเธอ stat ต่ำ เพราะเป็นแค่ตัวเรท R ลดเลือดเหลือหนึ่งเมื่อติด Frenzy เรามาดูอีกมุมหนึ่งกันบ้าง นั่นก็คืออาเจโลลิขี้เมา Shiki Shiki จะมี cost อยู่ที่ สิบหก นะครับ passive ของเธอ Drunken Stupor เมื่อ Shiki ติด stun จะเพิ่มค่า damage resistance ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเอง เมื่อ Rie อยู่ในทีมจะลดค่า damage rate แล้วก็ damage resistance ของ Rie ลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่สองคนนี้เขาไม่ถูกกันจริงๆนะครับผม ท่าไม้ตาย Drunk Snake Dance สุ่มโจมตีศัตรูทั้งหมด สาม เป้าหมายพร้อมกัน สร้างความเสียหาย สองร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สามร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอน สี่ ดาว และลดค่า damage resistance ของเป้าหมายลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด Frenzy สร้างความเสียหายเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำให้ Shiki และเป้าหมายติด stun หนึ่ง turn ท่าพิเศษ Ghost Break สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อ หก ดาว จะเพิ่มค่า Critical Rate อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีของเธอ stat สูงเพราะเป็น เอส เอส อาร์ damage รุนแรงมากเมื่อติด Frenzy โจมตีได้ถึง สาม เป้าหมายพร้อมกัน เมื่อติด stun จะเพิ่มค่าพลังป้องกันให้กับตัวเอง ข้อเสียของเธอ มี cost สูง ไม่มี buff อมตะ ทำให้ตัวเองติด stun เมื่อ Frenzy ใช้คู่กับ Rie ในทีมเดียวกันไม่ได้ ต้องจ่ายเงินเพื่อซื้อ Battle Pass เพื่อให้ได้เธอมาแม่เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดจริงๆนะครับสองคนนี้มี skill ที่คล้ายกันเหลือเกินนะครับ ต่างคนต่างก็มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน เรามาสรุปกันเลยนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยใครที่น่าปั้นมากกว่ากัน ถ้ามองในเรื่องของการใช้ skill นะครับ ก็เรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันเลยทีเดียวแหละ แต่ถ้ามองในส่วนของตัวเลขแน่นอนว่า Shiki เป็นตัวละคร เอส เอส อาร์ ย่อมมีภาษีที่ดีกว่า ในเรื่องของ stat โดยรวมทั้งหมดที่จะสูงมากตอน หก ดาวนะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงการเข้าถึงง่ายเนี่ย Rie นั้นยังไงก็เข้าถึงง่ายกว่า เพราะเธอ กดหาง่าย สายฟรีเนี่ยทำดาวเต็มได้แม้ว่าจะเพิ่งเล่น เพราะฉะนั้นผมขอตัดสินให้ Rie นะครับเป็นผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ ถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะเป็นเพียงตัวละครเรท R แต่ด้วยความสามารถในการสร้างความเสียหายที่รุนแรงถึง สาม เป้าหมายพร้อมกัน แถมยังมี buff อมตะอีก ผู้เล่นทุกคนยังสามารถเข้าถึงง่าย โดยไม่ต้องเติมเงินแม้แต่บาทเดียว เรียกได้ว่าน้องเนี่ยใหญ่เกินเบอร์มาก ทั้งในด้านของความสามารถและไซส์ของต้นขาและหน้าอกของน้อง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับในระยะยาวหรือ late game เนี่ย Shiki เองก็ยังเป็นตัวละครที่น่าปั้นอยู่ หากคุณสามารถปั้นให้ขึ้นอย่างน้อย ห้า ดาวได้นะครับ คุณก็สามารถใช้น้อง Shiki แทน Rie ได้นั่นเอง จนกว่าจะถึงตอนนั้นคุณก็ปั้นน้อง Rie ใช้ไปก่อนนะครับผมเอาละครับ และนั่นก็เป็นคลิปรีวิวตัวละครขำๆสไตล์ SumzGamer คุณผู้ชมเหรอครับ มีความเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้ด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ